สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พ่อตัวดี
ฐานเขา
อะไรเหรอ
ต้องนั่งอยู่ตรงนี้ ถูกไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
นี่ นี่คุณนี่เห็นปะ
ทุกคนไหนบอกว่าจะช่วยกันไง
พ่อตัวดี
อ่ะ
จ่ายตังค์มาเลย แล้วมาสายชั่วโมงเธอกี่โมงแล้วเอาในกราฟไม่ได้ตั้ง
ทำไมนะทำไมนะโวยวายกับทุกคนว่าไงนะ
อันนี้น่ารักนะ
พีเปย์คนอื่นได้แต่พีไม่เปย์บุ๋มมันแปลว่าอะไร
อุ้ยคุณบุ๋ม คุณบุ๋มไทยผมได้สองการ์ด
พี่เปบุ๋มยัง
คุณได้ secret ปะเนี่ย
อันนี้พี่ไปเอามาจากไหน
พี่ไปกดมาบุ๋มโวยวาย
จุ๋ม
จ๋า
ไหนบุ๋มมีกำลังใจยังคะ
คุณบุ๋มได้ secret
จุ๋มอย่าพึ่ง ดู
มือสั่น
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20พี่มันน้อยไป
เด็กน้อย เอาคืนมา
อู้ได้20 แล้วคุณบุ๋ม
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50แล้วข้ามมาสายอีกชั่วโมงนึงอ่ะ
ตาตื่นหรือยัง
ไหนไหน
ข้ามมาสายอีกชั่วโมง
แบ่งให้พี่จุ๋มด้วย
ระวังเท้า
อ่ะจุ๋ม
อุ้ยขอบพระคุณ คนที่ไม่พวกพี่ไม่ได้นี่นะ
ข้ามมาสายอีกชั่วโมงนึง
ยิ้มยังยิ้มยังยิ้มยัง
ยิงข้างเดียว ข้ามมาสายอีกชั่วโมงนึงเลย
มานี่มานี่มานี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยไลฟ์อยู่เดี๋ยวมันโดนบล็อก
ไปแล้วนะ
อารมณ์รุนแรงเขาบอก คุณบุ๋มได้ secret
อยู่ดีๆก็ต้องมาเถียงกัน
คุณได้ secret เอาไปดู ดวงดีสองเด้งเลย
แปลเราไปได้แล้ว
เอากาแฟ
บ๊ายบายนะครับทุกคนไม่ช่วยกันเลย
แล้วหนูได้
จริงๆอ่ะ แต่จริงๆ พี่จองน่ารักนะ
ไม่แล้วหนูได้ secret อะแล้วหนูทำไงต่อพี่พีท
หา
คำถามต่อมาแล้วคือได้ secret แล้วทำไงต่อ
อีฟ
ไม่แล้วทำไงอะ
ก็ดีไง
เราต้องให้ใครเอาไปให้ที่ไหนอะ
อะไรคืออะไร ที่ร้านเขาเหรอ ใช่ป่ะ secret เนาะ
อุ้ย
ไม่
ใช่แล้วทำไงต่อ
อันนี้ของคุณปี๊ดนะอย่ากินนะ
พอเราได้ secret แล้วเราทำไงต่อ
เอาคุณไม่เก็บเหรอ
สแกนนี่เหรอ
อ้าวเหรอลองชิมดู
ไม่รู้อ่ะอ้าวแล้วเวลาแล้วไม่ใช่พอได้ secret แล้วเราไงอ่ะ แล้วเรามีใบอีกใบหนึ่งมาให้แล้วเราไม่มีตัวแปลว่าอะไรอ่ะ
ต้องไปแลกเอาเขาปะ
ไม่รู้อ่ะ
ขอบคุณนะคะเจ้าของคุณบาท
ฉันได้100,000แล้วจริงๆแล้วอ่ะ 50,000เองเหรอเนี่ย 50,000เองเหรอ ฮะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าพวกเราแบบขูดเลือดขูดเนื้อพี่พีทไม่ได้ ต้องเก็บอาการก่อน
เฮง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 
จริงๆแถมได้ secret อีก
เฮงเฮง เฮงเฮง
มีคนหัวเราะ
เฮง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 วันนี้จะจุ่มไม่ฉ่ำเลย แล้วยายจุ่มก็คุณบุ๋มได้ secret อยู่นั่นแหละนึกออกปะ จริงไม่มีต้องให้ห้าปะ พวกเธอเดี๋ยวฉันเอาไว้ไป ให้เป็นอั่งเปา
ตามคุณพีทดิเนี่ย
เวลาเธอซื้อของ จบ เขย่าได้ผล
เห็นไหม
โอ้ยกลายเป็นหมีเลย ไปเร็วไปเร็ว
พีทให้บุ๋ม
เอาไปให้คุณพีทไปคุณบุ๋มคุณพีท
bye
50,000 เลยเหรอ
ก็
bye bye นะครับ
เนี่ย
ไม่เจอกันนานเลยไม่ได้มานั่งไลฟ์เลย
ถ้าเราไปช็อปถ้าเราไปซื้อของอย่างนี้
เดี๋ยวจะไปซื้อให้อีกไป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 
อะไรนะเดี๋ยวเพิ่งพูดใหม่
เดี๋ยวซื้อให้ไป ไปเร็วสายแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวซื้อให้
เปย์อีกไหมลองไปเปย์เขาอีกดิพี่พีท
bye bye นะ
อันนี้คือคิงป่ะคุณบุ๋ม
ต้องไปช่วยเปย์แล้ว